เรามาถึงอิเนะแล้ว อยู่ข้างหน้าเรานี่เอง เราเลาะหน้าผามาเรื่อยๆ เลาะเหลี่ยมผามาอากาศเย็นมาก สิบแปด องศา ลมก็แรง คลื่นซัดปงปางปงปาง นี่เรามาถึงอิเนะแล้ว แต่ก่อนที่เราจะไปเดินเล่นหรือถ่ายรูปเราต้องหาอะไรทานก่อน หิวแล้ว บ่ายโมงแล้ว หิวมาก มีคนกระซิบว่าหิวมาก
ไม่ได้กระซิบหิว
หิว โอเค ไปเลยแล้วหาจุดจอดรถสาธารณะ หรือว่าจุดจอดรถจอดเหรียญก่อน อยู่ในหมู่บ้านอิเนะนะ เดินได้นิดนึง ฝนลงแล้ว ยังไม่ทันได้อะไรเลย ยังไม่ได้เดินเลย ฝนตกซะแล้ว เดี๋ยว หาอะไรกินก่อนยังไม่ได้ ยังไม่สำเร็จเลย อืม
ก็จิ๋วก็น่ารัก
อาหารนะ ในข้างบนศูนย์ข้อมูลก็ไม่ธรรมดา ดูวิว วิวก็แจ่มข้างนอกฝนตกด้วย
นี่เราบินโดรนอยู่นะบินโดรนนะ
โอ้ ติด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  เสียงโดน
ตึงตึงตึง
โอเค ได้ ได้ที่พักเรียบร้อยนะ วันนี้เรามาพักที่ เมอร์เคียว เมอร์เคียว เอ่อ ริมทะเล ไม่ไกลจากหมู่บ้านประมงอิเนะเท่าไหร่ มาแบบ walk in ด้วย คือเดินดุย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 เข้าไปเลย ไปบอกเขาว่าผมขอห้องหน่อยสำหรับ ผู้ใหญ่ห้าคน เด็กสอง เขาบอก อืม จองในอินเทอร์เน็ตดีกว่า <laughs> ก็เลยจองในอินเทอร์เน็ต แต่ว่าเสร็จเรียบร้อย เรียบร้อย ได้ห้องมาแล้ว ไม่รู้ด้วยห้องเป็นแบบไหน แต่ก็ไม่ใช่ปัญหา ไม่ใช่ประเด็น แบบไหนก็ได้งั้นนะ อย่าไปกังวล ไป ไป เตรียมตัวขนของขึ้นที่พักกัน เมอร์เคียว เมอร์เคียว ห้องน้ำในตัวด้วยนะที่นี่ อืม นี่ ห้องน้ำในตัว เดี๋ยวโซเดี๋ยวโซ
ไม่เอา
いらっしゃいませ
เขางง
เฮ้ยไอ้ไอ้นี่พูดเพี้ยนด้วย
ไม่เดี๋ยวสักพักเขาพูดญี่ปุ่นใส่เรายับเลย
วันนี้เรามาเข้าเมืองนะ จากเข้ามาจากเมืองเคียวอยู่ใกล้ๆเมืองเคียว มากินซูชิกัน อืม โดยเรามาร้านนี้โดย เอ่อ
ดูรอรอ
โดยซุปเปอร์ไกด์นะครับ ไกด์ของเราคือ ChatGPT
ที่ปรึกษา
<laughs> ว้าว โอ้โห
เดี๋ยวจะเอาเป็นโต๊ะหรือบาร์
บาร์ดีกว่า อะไรต่อไปมา ไอจานเนี่ยว่าทำอะไรวะ มาลองเหรอ
ดิงดิงดิง ดิงสองสองอันสองน้ำเปล่าสอง อะไรอ่ะ
อืมป้าว่าน่าจะเป็นที่กดน้ำชาหรอกไม่รู้เดาเอา เอาเยอะๆๆๆดันดิดัน เอ้ยออกแล้วออกแล้วออกจริงด้วย ดันอีกดันอีก
สั่งน้ำไปแล้วไม่สิ
ไม่เป็นไร ของปิดจบผมนะ ในซูชิสายพานนับจาน เมืองมิยาซู เหนือเหนือของเกียวโตขึ้นไปอีก พอสมควร เซตนี้เสิร์ฟมาเป็น สาเก เสิร์ฟมาเป็นสาเกสามถ้วยสามชนิด
หนักกว่าอีกแต่องค์ประกอบ
โอ้โห
มัน
คือ ไม่รู้สิ ประทับใจ อืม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  อืม อืม อร่อย
มันไม่ต้องต้มไอ้นี่มันพวกกินดิบพวกนี้มันซาซิมิ
เฮ้ย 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 ดูแบบ หลัง
เรามีมีดด้วยวะ
หลัง
ไม่มี
เดี๋ยวก็ซื้อแถวนี้ไม่ไม่กี่บาทหรอก นี่เราเราเราเพิ่งไปโดนซูชิสายพานกระเป๋าแหกมานะ แล้วเราก็อัดอั้นตันใจ <laughs> เราเข้ามินิมาร์ท เดี๋ยวผมผมเล่นอันนี้ ผมจะเล่นอันนี้ ผมจะเล่นปลาหมึกอันนี้ ผมเอาแล้ว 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 ผมเอาแล้ว
นี่ ร้อยหกสิบบาท
เอาดิ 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 เอา เฮ้ย นี่นี่นายออกจากซูชิสายพานกันจริงป่ะเนี่ย ฮะ นี่พวกนายออกจากซูชิสายพานกันจริงหรือเปล่า พวกนายมาอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วพวกนายก็กินกันแบบเนี้ย พวกนายไม่ใช่แล้ว
ที่สุด
โอ้โห ผมไปซื้อไอ้แซลมอนมานะจากจากซูเปอร์มาร์เก็ต โอ้โห ยังสดยังน่ากินเลย แต่หาซื้อมีดไม่ได้
ไม่ใช่ปัญหา
หาซื้อมีดไม่ได้ ผมก็นำเสนอว่าเฮ้ยเราควรจะแบ่งกันกัดทีละคำนะเว้ย เพื่อนไม่เห็นด้วย ก็เลยต้องเนี่ยเป็นไง เป็นไง โอ้โห เป็นไงมีดเป็นไงมีดโอ้โห โอเคเช็ดเก้บอกแล้วว่าอย่าเลื่อย
เชฟเขาบอกว่าอย่าเลือกให้ฟัง
เออ เอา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 อืม อืม
ยากยาก
อืม เป็นไง หลังจากที่เรากระเป๋าแหกมาหลายวัน ทรงมันไม่ดีนะ ที่ผมอะทรงมันไม่ดีเริ่มต้นจากโกเบเอไฟแล้ว
ไม่ห้ามกันไม่ห้ามกัน
ไม่มีใครห้ามใคร ไหลไปเรื่อยเปื่อย จนดูทรงแม่งน่าจะแหกแล้ว น่าจะจบทริปไม่ลงซูเปอร์มาร์เก็ตแล้ว ดูดิมันถึงขั้นต้องเอามือฉีกปลากินกันแบบกอรัมแล้วอะ
เออเหมือนเขาล่ำเลยว่ะ
เออ มีดเมิดก็ไม่มีแม่งโหเอากัดแล้วไอ้เหี้ยแบ่งกันกัดแล้ว อืม โอเคเหี้ยโคตรแจ๋ว เฮ้ยแต่อร่อยนะ คือซูชิ ญี่ปุ่นซื้อซูเปอร์มาร์เก็ต อร่อยด้วย ผม test อันนี้ก่อนแล้วกันอืม อร่อย เฮ้ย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 ดูก่อนดูก่อนอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยโอ้ยเอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยมือมันแถบเลย
อ่ะ อ่ะ
ฮะ
อ่ะ
เฮ้ย โอ้โห
โอ้ย
เออกลมกล่อมอูมามิอูมามิ
หมูแบบมืออูมามิ
เฮ้ยโอ้โหเป็นตัวเบอร์ว่ะ
วาซาบิไหมครับ
โอ้ยยังยังไม่ถึงคิวผมเหรอ อ๋อมีกุ้งเหรอวะ เฮ้ อืม เฮ้ย
เดี๋ยวกุ้งร่วง
ที่จับหางกุ้งเนี่ยยังไม่ตายเลยแม่งดิ้น
ดูเชฟดูเชฟไปเอาน้ำร้อนมา
เฮ้ย
จะลวกกุ้งหวานให้
โอ้โหมีกุ้งหวานด้วย
อ่า
อ้าวแต่แล้วไม่ถึงคิวเนี่ย
นี่ไงกินกุ้งหวานไง
เอาเอานี้ดิ
อ่า
คำใหญ่คำใหญ่คำใหญ่ กุ้งไม่เน้น
เทเลยเทเลย อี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  เต็มเลยอ่ะพอ
โอ้เพิ่งผ่านซูชิสายพานมา เออ เฮ้ย
เอาวาซาบิไหมครับ
เฮ้ยเอาครับ
พิเศษ
พิเศษพิเศษใหญ่เครื่อง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอิตาดากิมาส
ล้างมือล้างมือ
โอ้
ไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้ย นี่ซูชิปลาหมึก
ไอ้เหี้ยตัวเบิ่มตัวเบิ่ม อืม
เค็มปิดเลย
โอ้ย
อืม
อร่อยเหรอ
อืม ครับปาก อืม